สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู D-Max ไฟเครื่องโชว์นะฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ สังเกตนะ ไฟเครื่องยนต์นะ โชว์ เนี่ยฮะ ปกติแล้วเนี่ย เวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ย ไอตัวนี้มันต้องดับลงนะ แต่มันยังโชว์ตลอดเลยนะฮะ ขี่มาประมาณห้าสิบกว่ากิโล โชว์มานะฮะ เดี๋ยวจะสแกนให้ดูนะ ตัวสแกนมันอยู่ด้านล่างนะ ของรุ่นนี้ อยู่ใต้พวงมาลัยครับ เข้าตัวบนฮะ Diagnostic ครับ แล้วก็กด yes enter เข้า read code อ่านโค้ดนะฮะ ชึบ สโต ตัวบน Mass or Volume Air Flow นะฮะอ๋อหอ P ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ อ้าวไอตัวนี้ไม่เห็นซะแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ฮะ P ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะกดออกออกใหม่นะ อันนี้มีโค้ดตัวเดียวนะ โค้ดทั้งหมดมีตัวเดียวนะฮะ เดี๋ยวกดย้อนกลับก่อน กดย้อนกลับโอเค อ่ะเข้าตัวแรกนะฮะ เข้าตัวแรกปั๊บ เดี๋ยวสแกนดูก่อนนะ ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยว read code นะ ตัวบนนะฮะ อ่านโค้ดก่อน Stroke code Pending code ก็มีให้เลือกสองตัวนะ เดี๋ยวลองเอาตัวล่างดู P ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ ที่มันอ่านได้ เดี๋ยวกลับแล้วไปอ่านตัวบนฮะ P ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งก็คือ Mass or Volume Air Flow Air Flow นะ เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวถอดอันนี้ออกมาก่อนนะ ถอดตัว Air Flow เนี่ย ถอดออกมาสันนิษฐานดูก่อนนะ ว่ามันมีอะไรไปติดขัดหรือเปล่านะฮะ เผื่อมีเศษไม้เศษสิ่งสกปรกครับไปติดขัดนะ เดี๋ยวต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกมาตรวจเช็คดูก่อน หรือว่ามันเป็นที่สายหลอก Air Flow ผมหรือเปล่านะ ใส่มาห้าหกปีแล้วนะ ที่จะเจ็ด น่าจะเกือบเจ็ดปีแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องดูด้านในมันนะฮะ ก็ไม่มีอะไรติดขัดนะเพื่อนๆ มันบอกว่า Mass Air โฟร์ เมื่อกี้นะฮะ ผมใช้น้ำยาเป่าล้างทำความสะอาดตรงบริเวณรูนี้นะฮะ เนื่องจากมันมีเศษฝุ่นนะ เศษฝุ่นอยู่ตรงนี้เนี่ย ใช้น้ำยาเป่าออกแล้ว เดี๋ยวมาลองใส่กลับคืนดูก่อนว่ามันจะใช้งานได้ไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองลบโค้ดดูนะ ว่ามันจะหายไหม อ่ะฮะ ลบโค้ดนะ ลบโค้ด ลองดูก่อนนะ อ่ะ หลังจากที่เราลบเสร็จนะ เดี๋ยวเราก็จะมา ลองสตาร์ทดูนะฮะ ว่าโค้ดมันจะหายไหมนะ อ่ะ ตอนนี้ไฟเครื่องยนต์ดับแล้วนะฮะ ไฟเครื่องยนต์ดับแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปขี่ดูนะ ลองเอาไปขี่ดูแล้วก็เทสดูก่อน ว่าไฟมันจะเด้งกลับคืนมาอีกหรือเปล่านะ อ่ะฮะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องใหม่นะ เนี่ยฮะ ปิดเครื่องเปิดสตาร์ทใหม่ ไอ โอ บี ดี นี่ก็จะถอดออกก่อนนะฮะ เปิดขึ้นมาปุ๊บ ไฟจะขึ้นนะ ไฟทุกอย่างขึ้นนะฮะ หลังจากนั้นเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ย เชื่อไฟก็จะดับลงนะ ก็จะเหลือแต่ไฟเข็มขัดนิรภัยนะ สาย belt แล้วก็มีไฟ เตือน อ่า มือเบรกนะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะไปขี่ลองดูก่อนว่า ไฟมันจะเด้งขึ้นโชว์อีกหรือเปล่านะ พอดีผมมาจาก ไปหาเล่นมานะฮะ เพื่อนๆ ไปหาเที่ยวมา ไฟโชว์มาก่อนถึงบ้านประมาณห้าสิบกว่าโลนะ ขี่มาลุ้นไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวขี่ไปลองก่อนนะ ไฟยังไม่โชว์นะเพื่อนๆ ไฟยังไม่โชว์ครับ หลังจากที่ไปเทสมานะฮะ ไฟยังไม่โชว์นะเพื่อนๆ ไฟยังไม่โชว์ขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบเครื่องดูอีกทีนึงนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันจะมี ไฟสถานะขึ้นมาค้างหรือเปล่าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ no code นะฮะ no code เนี่ยฮะ เอาใหม่นะ เดี๋ยว เอาดูให้อีกทีนะ นี่ฮะ no code นะ ตอนนี้ no code ถ้าหากใครที่เจอปัญหา Air โฟร์ ขึ้นนะฮะ พี ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ไปตรวจเช็ค Air โฟร์ ก่อนดูได้เผื่อมันมีคราบ สิ่งสกปรก มันคราบไม่เยอะหรอกเพื่อนๆ มันมีคราบฝุ่น พอดีตอนที่ผมขี่มา แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ลมมันพัดมาแรงด้วยนะฮะ ลมพัดแรงแล้วก็มีเศษ ใบไม้เศษฝุ่นละอองนะพัดมาเต็มหนทางเลย ผมขี่ผ่านฝุ่นไปอย่างแรง หลังจากนั้นมันก็ขึ้นมาเลย ไฟเด้งขึ้นโชว์เลยนะฮะ ก็ประมาณเกือบห้าสิบโลกว่าจะถึงบ้านก็ไม่ได้เอาเครื่องมือไปด้วย มาถึงบ้านก็ตรวจเช็คดูนะฮะ ก็ขึ้นโค้ดตามที่เห็นนะ ตอนนี้ก็ ใช้น้ำลาน้ำ ตอนนี้ก็ใช้น้ำยาเป่าล้างทำความสะอาดแล้วเอามาเทสดูก็ยังไม่ไฟไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกนะ เนี่ยฮะ สตาร์ทแล้วไฟดับนะเพื่อนๆ ไฟดับถือว่าผ่านครับผม สุดยอด